สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เพื่อนรีแอค
ปากก็บอกกันนะ ว่าไม่ทำทุกคลิป ไม่ทำทุกคลิป แต่พอคลิปออกมาก็ทำไม่หยุด
แต่
<laughs> ทำไม่หยุด
ก็คือแคปตรงกัน
เออ ว่าจะทำคอนเทนต์นี้คือคอนเทนต์มินซอกแซกอี
มิ้นซอกแซก
พี สอง กับ
บิวกิน
พี่พี ซึ่งเมื่อกี้นี้ฉันก็แบบว่าได้เห็นรูปที่น้องไปดอกไบโด
อ่า
อ่าที่ไปถ่าย photo booth มันตลกเนาะมันแบบ
ฉันเห็น สวยอ่ะ
ก่อนจะไปถึง Mint Magazine เชื่อว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสัปดาห์แห่งนิตยสาร
อีกแล้ว แม่แมวอีกแล้ว
นิตยสารไม่หยุดตั้งแต่ Mint จี คิว Billkin จนมาถึง
จีคิว
Rolling Stone เจ้าปัญหาของพวกเราใช่ไหมคะทุกคน ราคาก็แพงแสนแพง detail ก็ปรับไปปรับมา
แล้ว อืม
แล้วมีเรื่องเนื้อหาเข้ามาอีก
อืม
แล้วก็เอ้ย
กว่าจะได้เนาะ
เออ แต่สุดท้ายก็อะไร ก็ต้องสั่งครบทุกปก เดี๋ยวเรามารอดูกันนะทุกคนว่าโปสเตอร์ลับของแม่นาง Rolling Stone คือรูปอะไร สรุปคือโปสเตอร์ลับก็คือพร้อมยืนหันหลังคู่
รับเลย
รับเลยมองไม่เห็นเลยเลย
ไม่เห็นเลย
แต่รูปมันดื้อเนาะใช่ไหม ตอนแรกในใจคิดว่าแบบไม่ซื้อดีกว่ามันแพงรูปเราก็แบบเออก็ save เอาก็ได้
อืม แต่
กดโอน
สั่งไปแล้ว
ก็ใครแบบว่ามันต้องคิดเยอะนิดนึงอ่ะอันเนี้ย
มันเพลงอ่ะทุกคน
จริงมันแพงๆอ่ะ เออแค่นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดู อุ๊ย คือจะกำลังจะบอกว่ากดเล่น แล้วดูข้างหลัง อันนั้นใคร ลูกกูใช่ไหมพี่พีใช่ไหม
ลูกมึงกูมั่นใจมากว่าเป็นลูกมึง
พี่พีเป็นจระเข้อยู่ริมสระใช่ไหม
นั้น
ถ้าอย่างนั้นเรา
ไปกันเลยค่ะ
โกรธไหม โกรธ
มีซักแซก
มินซอกแซก มินซอกแซกนะครับ
สวัสดีครับพี่พีนะครับ ก็วันนี้มาถ่าย Mint Magazine นะครับ volume ที่สามครับ
อุ้ยขี้แมงวันชัดมาก ขี้แมงวันชัดมาก นี่ไง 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 นางพยายาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อที่แท้เป็นของมินนี่เอง
สวัสดีครับ ผม Bbillkin นะครับผมวันนี้ผมก็มาถ่าย
ครับลูกครับ
Mint Magazine volume ที่สามครับผม
ลูกดูดูเหนื่อยปะ
ดูง่วง หรือมันเป็น character ลูกวันนี้วะ
เออมันอาจจะเป็นคีปคีปอยู่
เออ เอ๊ะ
โอ้ยหน้าปกสีขาว
เอ อ
วันนี้ก็มาถ่ายที่คาซาปาป้าครับ ก็นครปฐมครับ ความรู้สึก
อากาศหนาวมาก
ยังไม่ตื่นเลยเมื่อคืนถ่าย ซีรีส์เสร็จประมาณเที่ยงคืนกว่าอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็มาตอนเช้าครับ ก็เลยยังไม่ค่อยตื่นนิดนึง แต่ว่าที่จริงก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานกับมิ้นท์ครับนู่น
สรุปตื่นไหม
ไม่ตื่นแต่ตื่นเต้น นู่นนู่นนู่น
ดูอะไร หลับเหรอ
อะไรนะ
มีใครแอบหลับเหรอ
ไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์ถือ มินซักแซกทำท่าด้วย
มินซอกแซกทำไง
นางโยนไม้แล้วนางไปทำอย่างอื่น
แล้วนี่ให้ผมทำไมเนี่ย
มีคนยังไม่ตื่นเหมือนกันอันนี้
นางวางแผน นางช่างวางแผน โอ้ยกางเกงหนังนะ กูร้อนแทน
กับอากาศเนี้ยเนาะ
กูร้อนแทน
เสื้อหนังเนาะลูกเนาะ
อย่าเข้าใกล้ผมเขาให้ทำ
เสื้อใหม่พรมกี่ชั้น
social distancing ช่วงนี้
ไอ
พี่ อ่ะก็เป็นหน้าปกของเล่มสีเขียวนะคะ
อ่า
พี่เป็นไรลูกคันเหรอ ร้อน
ฉันว่ามีคนหลับจริงเมื่อกี้ อื
อื
ม
ม เป็นแบบว่านักแสดงมือหนึ่ง
มือ
มือหนึ่งวะ
ซึ่งจะเป็นมือใครไปไม่ได้
อ๋อ แทงเข้าไปลูกแทงเข้าไป เมื่อย เมื่อยแขน เมื่อยแขน มีคนเมื่อยแขน โอ้ย
อืมแอะ
เหมือนไปเรียนเหมือนกันนะ <laughs> บิวกิน
พี่พี่ไม่ได้มาบอกเอ้ยพี่ไม่ได้มาถามพี่มาบอกเข้าใจไหม ถ้าสั่งอะไรไปก็ทำทำดิ พี่ไม่ได้มาบอกเอ้ยพี่ไม่ได้มาถามสรุปพี่มาถามหรือพี่มาบอก
รับบทพี่ยง
พี่ไปเคลียร์กับตัวเองก่อน
เออ
อ่ะเปลี่ยนมงกุฎเป็นอีกคนนึง
มงกุฎพิยง
อันนี้ไง
ก็คือถ่ายวันเดียวกันเลย โอ้โห แรงมาก
ตีจริงจังอ่ะตีจริงจังอ่ะ
เคลี้ยง เรียกได้ว่าเคลี้ยงทิ้ง ร้อน แดกเลยลูก โอ
อืม้
ย
ป่วนอ่ะคนนั้นอ่ะ ป่วนอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อต้านะครับ รับบทเป็นคิวครับ
สวัสดีครับ ชื่อบอสครับ รับบทเป็นปักครับ
ครับสวัสดีครับชื่อนิวครับผม
พาร์ทสองใช่ไหม
รับบทเป็นอูครับ
ใช่เปล่าวะ
คืออันเนี้ย คือมันไม่ได้มีไว้แบบเป็น prop ถือเฉยๆ มันไม่ได้มีไว้โชว์
มีไว้ทำไมมีไว้ทำไม คนชอบแกล้งเรา
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าถามว่าพี่บอสโกรธไหม เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่บอสโกรธไหม โกรธ เฮ้ย ไม่ได้เอาใหม่ cut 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 พี่บอสโกรธไหมครับ
ไม่โกรธ
โกรธ
อ่า
อืม ใช่ใช่ทีม part สอง
โอ้โห อันนี้จริงจังสัตว์อะ
เสื้อคลุมให้ให้ feel แบบ อันเนี้ยนักสืบ
เข้าสู่การถ่ายทำของปกเล่มที่ สาม กันแล้วครับ เล่มแรกนะครับ เราพูดถึง first ever ก็คือการเปิดตัวครั้งแรกของโปรเจกต์โปรเจกต์ใหม่ กับนักแสดงโปรเจกต์นี้ว่าเป็นใครใช่ไหมครับ เล่มที่ สอง ไอเดียเราก็คือทำ make impossible things possible ก็คือทำสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ให้กลับมาเป็นไปได้ ก็คือการรวมตัวกันเฉพาะกิจนะครับของคนรุ่นใหม่ที่แฟนๆ หลายๆ คนเนี่ยคิดถึงมากๆพอมาถึงเล่ม สามปุ๊บ แน่นอนเราอยากพูดถึงเรื่องปัจจุบันว่าอะไรที่กำลังเป็นที่จับตามองมากๆเลยของคน Millennial Gen Z เอยอะไรเอยว่าณตอนเนี้ย เขาจับตามองอะไรกันแน่นอนเลย จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ Puenrak ภาค สอง นะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากเลยจากซีซั่นที่หนึ่งนะครับตอนนี้เป็นที่จับตามองอย่างมากว่าซีซั่นที่
หลับแล้วมั้งกูว่าเดี๋ยวหลับจริงแล้วนะ
สอง จะนำเสนอยังไงตัวละครจะเป็นยังไงเรื่องราวของเขาสองคนจะเป็นยังไงต่อไป
ริมทะเลมันเคิมนะมึงพูดจริงๆ
วันนี้ทั้งวันเป็นไปด้วยความน่ารักเต็มไปหมดนะครับ
เอา ลูกกูวับ
ไม่ว่าจะเป็น
น้องหายไป
ลูกกูกระโดด
วิดีโอเบื้องหลัง
แล้ว
ลงแล้ว
กิจกรรม คอนเทนต์ที่เราเล่นเกมหรืออะไรต่างๆนะครับ ซึ่งคนที่ติดตามมินตั้งแต่เล่มแรกก็จะรู้ว่า magazine เราไม่ได้มีแค่เซตแฟชั่นสวยๆที่นำมาฝากนะครับ มีอะไรอย่างอื่นอีกมากมาย ก็อยากให้เราติดตามนะครับ การปล่อยคอนเทนต์ของแต่แต่ละชิ้นนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ
ร้อนอ่ะ
อืม
โอ้ยหวานจะหวาน มึงเคยเป็นว่าตอนเด็กเป่าไอ้เนี่ยแต่ทำไมน้ำมันเข้าปากกูก็ไม่รู้
จริงเหรอ
จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ vlog ของ Mint Magazine นะครับผมวันนี้ก็
บล็อก
มีน้องๆ พี่ๆบ้าง New Face นะครับผมมาถ่ายด้วยนะครับผมอยู่ในคอลัมน์หนึ่งนะ เราก็ถ่ายแฟชั่นเซ็ตกันไปมากมาย
พี่หล่อมากเลยอะ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Mint Magazine Volume ที่สาม
น้องกินก็ หล่อมากครับ
นะครับ ของพวกเรา พี พี Bbillkin นะครับ
ครับผมอย่าลืมครับ
ไม่ลืมครับแม่ซื้อไปแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วค่ะเพราะว่าเราก็มาแค่หวีดร่วมกัน
ไม่อยากจะพูด ใช่เราก็ดูให้หายคิดถึงลูกเฉยๆอืม
อืมก็ไปแล้วนะคะทุกคนเนาะ
เท่านั้นแหละ ฝากฝังเนาะ
อย่าลืมซื้อนะมี magazine ไม่มีคนคอมเมนต์ว่าแบบว่าราคาสามร้อยเก้าสิบเราก็ไม่รู้นะเพราะว่าตอนเราซื้อใน Lazada ไงมันก็สองเก้าเก้าอยู่ถามเพื่อนเพื่อนก็ซื้อก็ราคานั้นแหละสองเก้าเก้าไปซื้อที่ไหนใครไปแอบอัพราคา
สองเก้าเก้าใช่ปะ เออมีคนซื้อไปอัพหรือเปล่า
ไม่เอา
ไม่ดีนะรอซื้อกับทางนิตยสารดีกว่าเนาะ
บ๊ายบาย